แบรนด์ขนมขบเคี้ยวที่เรารู้จักกันดี มีรายได้ต่อปีเท่าไหร่กันบ้าง ตลาดขนมขบเคี้ยวในไทยนะคะ ถือว่ากำลังเผชิญกับการแข่งขันที่ค่อนข้างดุเดือดค่ะ โดยยอดขายในปี 2568 นะคะอาจจะมีการเติบโตค่อนข้างต่ำค่ะ เหลือเพียง 1.5% เท่านั้นนะคะ โดยที่มูลค่าตลาดอาจจะอยู่เพียงแค่ 49,550 ล้านบาท ถ้าหากเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วนะคะที่มีการเติบโตได้สูงเกือบ 5% ค่ะ นั่นเท่ากับว่าในปีนี้จะมีการเติบโตที่ค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว สาเหตุหลักๆนะคะมาจากการแข่งขันที่รุนแรงทั้งจากผู้เล่นในประเทศเอง รวมไปถึงการนำเข้าสินค้าที่เข้ามาตีตลาดอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีปัจจัยลบอีกหนึ่งปัจจัยนั่นก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงไป คนเดี๋ยวนี้รักสุขภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ จึงได้หันมาบริโภคสินค้าเพื่อสุขภาพ ขนมขบเคี้ยวกลายเป็นทางเลือกอันดับท้ายๆนะคะที่คนจะเลือกบริโภคในภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ โครงสร้างทางสังคมของประเทศไทยที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะทำให้มีการคาดการณ์กันว่าการบริโภคขนมขบเคี้ยวของไทย อาจจะโตต่ำเพียงแค่ 3% เท่านั้นนะคะ เฉลี่ยต่อปีค่ะ นี่เป็นข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยค่ะทั้งนี้หากเราดูข้อมูลนะคะจะพบว่าผู้เล่นในตลาดขนมขบเคี้ยวของไทยนั้นมีมากกว่า 298 รายค่ะ แล้วก็มีอัตรากำไรขั้นต้นหรือว่า Gross Profit Margin ค่อนข้างสูงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 20-35% ค่ะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้กำไรขั้นต้นสูงก็มาจากราคาวัตถุดิบนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นสินค้าเกษตรที่มีราคาต่ำค่ะทำให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ดี ราคาขายสูงนะคะ จึงจูงใจให้มีผู้เล่นเข้าสู่ตลาดนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าจากภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้แล้ว ผู้เล่นแบรนด์ใหญ่ๆในตลาดของประเทศไทยนั้น เป็นใครกันบ้าง อยู่ภายใต้เครือบริษัทอะไรนะคะ แล้วก็มีรายได้ต่อปีเท่าไหร่ค่ะ จากอินโฟกราฟิกนี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่าบริษัทแรกที่มีรายได้สูงที่สุดก็คือ Berry Yucker จำกัดมหาชนหรือว่า BJC ค่ะ ถ้าหากจะรู้จักกันดีก็คงเป็นแบรนด์ของ Big C นะคะที่มีการผลิตขนมขบเคี้ยวด้วยค่ะ อย่างเช่นมันฝรั่งทอดกรอบเทสโต้ข้าวอบกรอบโดโซค่ะ หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคลือบนะคะ รวมไปถึงยังมีขนมเคลือบรสช็อกโกแลตอย่างแคมปัสด้วยค่ะ ซึ่งรายได้ของ BJC ในปี 2567 อยู่ที่ 170,925 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ 4,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่ง BJC นั้นเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยด้วยนะคะ อันดับที่ 2 ไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า TU ค่ะ ตัวอย่างแบรนด์ขนมที่ได้รับความนิยมสูงก็คือปาเซนฟิชโชรวมไปถึงขนมแบรนด์โมโนรินะคะ ซึ่งมีรายได้ต่อปีอยู่ที่ 139,571 ล้านบาท กำไรสุทธิ 4,985 ล้านบาท ซึ่งไทยยูเนียนกรุ๊ปนั้นจริงๆ แล้วเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจอาหารทะเลเป็นหลักค่ะ แล้วก็มีขนมที่เป็นเรือธงอย่างปลาเส้นฟิชโช ซึ่งบริษัทนี้นะคะอยู่ในตลาดหุ้นไทยเช่นเดียวกันค่ะ อันดับที่ 3 ขนมในเครือยูโรเปียนฟู้ดนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัทยูโรเปียนฟู้ดจำกัดมหาชนค่ะ ตัวอย่างขนมที่ได้รับความนิยมสูงก็อย่างเช่นยูโรเค้กนะคะ ปักกิ่งค่ะ หรือว่าโอโจ รายได้ในปี 2567 อยู่ที่ 7,555 ล้านบาท และกำไรสุทธิ 1,522 ล้านบาทค่ะ บริษัทที่ 4 นะคะ บริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนค่ะ ตัวอย่างขนมที่ได้รับความนิยมสูงก็อย่างเช่นปลาหมึกอบเบนโตะนะคะ ขนมขาไก่โลตัส ขนมคุกกี้สับปะรดเบเกอรี่เฮาส์ ขนมเวเฟอร์ช็อกกี้นะคะ มีรายได้ในปี 2567 อยู่ที่ 5,983 ล้านบาท และกำไรสุทธิ 651 ล้านบาท บริษัทศรีนานาพรนะคะจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นไทยด้วยค่ะ ต่อมาเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งนะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันดีก็คือขนมสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะคะ รายได้ในปี 2567 อยู่ที่ 5,737 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ 836 ล้านบาทค่ะ ต่อมาค่ะบริษัทสยามร่วมมิตรจำกัดนะคะ ตัวอย่างขนมที่ได้รับความนิยมสูงก็ฮานามินะคะ ซึ่งเป็นข้าวเกรียบรวยเพื่อนค่ะสแน็คแจ็คนะคะคอนพับคุกกี้อาร์เซนอลค่ะ รายได้ในปี 2567 อยู่ที่ 2,188 ล้านบาท และกำไรสุทธิ 169 ล้านบาทค่ะ ต่อมานะคะพรีเมียร์มาร์เก็ตติ้งจำกัดหรือว่า PM ค่ะ ตัวอย่างขนมที่ได้รับความนิยมสูงก็อย่างเช่นปลาเส้นทาโร่ค่ะ ลูกอมโอเล่ค่ะ ขนมชินไมแล้วก็ขนมบันบันนะคะ รายได้ในปี 2567 ค่ะ 4,950 ล้านบาท และกำไรสุทธิ 600 ล้านบาทค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ